มามาดูกันครับพี่น้อง จะทำยังไงกัน ขึ้นเลยขึ้นเลย อ่า นู่นนะครับดารา ผู้หญิงนะครับพี่น้องขับนะ เรียกว่าเป็นผู้หญิงนะครับผม อ่า ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงขับครับผม ดูเขาจะขึ้นได้ไหม เอา ขยาย ต้องลุ้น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  ว้าว แจ้งว่าขึ้นได้ เย้ มามามาอีกขั้นสอง ขั้นที่สองมา เอานะครับขั้นที่สอง bye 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 หน่อย bye bye หน่อย แล้วนะครับผม ขั้นที่สองก็ ขึ้น มาดูด้วยกันครับลุ้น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  เอ๊ะรถอันนี้มันทำไมมัน มีแต่มีแต่คนสวยบอกครับมันถึงจะขับได้ อ่าคนไม่สวยมันขับไม่ได้บอกเนี่ย อ่าขึ้น มาลุ้นลุ้นด้วยกัน ครับผม โอ้ เอาแรงแรงเอาแรงแรง เอาแรงแรงครับคุณหนู เออ ครับผมมาดูถ่ายคลิปกัน อ๋อทำไมมันใช่ถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย เอาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ไม่ ทำไมไม่จวดจ้าดเหมือนไอ้ไอ้คันแรก แรงไม่ดีบ่ เย้ เอา หิ้วหิ้วหน่อยหิ้วหิ้วหน่อย หิ้วหน่อยไปไปเลยไปเลย ไปเลยครับ ครับผม โอ้ทางนู้นเอาขึ้น ทางนู้นก็เอาขึ้นอีกนะครับผมรถทาสี เขาขี่ทาสีกันครับผม ขับทาสี โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว ยังเหลืออีก เออวิ่งให้ทันเลยออกกำลังกาย ทำงานก็เหนื่อยพอแรงแล้วเนี่ยออกกำลังกายอีก ตอนเย็นนะ อ่ะ ขออนุญาตนะครับผม จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม